ผู้ช่วยคนใหม่ของอารี ทุกสิ้นเดือนคือ ฝันร้ายของอารี นักบัญชีสาวผู้ขยันขันแข็ง โต๊ะทำงานของเธอเต็มไปด้วยกองเอกสาร และหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่สว่างวาบไปด้วยตาราง Excel ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดอีกแล้วเหรอ เธอพึมพำกับตัวเองอย่างเหนื่อยล้า งานของเธอคือ วงจรที่ไม่รู้จบ ดึงข้อมูลจากไฟล์หนึ่ง ไปวางในอีกไฟล์หนึ่ง ตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็ส่งอีเมลแจ้งผลซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนหนูแฮมสเตอร์ ที่วิ่งอยู่ในวงล้อ มันกินทั้งเวลาและพลังชีวิตของเธอไปจนแทบไม่เหลือ วันหนึ่ง ขณะที่กำลังจะจมลงไปในทะเลแห่งตัวเลข สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นโปสเตอร์ประกาศเล็กๆ ที่บอร์ดของบริษัทเปลี่ยนงานซ้ำๆให้เป็นระบบอัตโนมัติด้วย Power Automate ข้อความนั้นส่องประกายราวกับเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ไม่ต้องเขียนโค้ด เธอกระซิบกับตัวเองด้วยความไม่อยากจะเชื่อ นี่อาจเป็นทางออกที่เธอตามมาหามาตลอดก็ได้ อารีตัดสินใจสมัครเข้าร่วมการอบรมทันที ด้วยความหวังที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ในห้องอบรมอารีได้พบกับพัฒวิทยากรผู้เป็นมิตร เขาไม่ได้พูดถึงโค้ดที่ซับซ้อน แต่พูดถึง Workflow ที่เปรียบเสมือนการสร้างเส้นทางให้โปรแกรมทำงานแทนเราทีละขั้นตอน Power Automate ไม่ใช่แค่เครื่องมือ พัดกล่าวด้วยรอยยิ้ม แต่มันคือผู้ช่วยที่ทำงานแทนคุณ คำพูดนั้นโดนใจอารีอย่างจัง นี่คือสิ่งที่เธอต้องการมาดลออดอ ผู้ช่วยที่ไว้ใจได้และไม่เคยเหนื่อย อารีกลับมาที่โต๊ะทำงานในวันรุ่งขึ้น แต่ครั้งนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป แทนที่จะเริ่มกรอกข้อมูลด้วยมือ เธอเริ่มสร้าง Workflow แรกของเธออย่างตั้งใจ เธอค่อยๆ ลาก และวางกล่องคำสั่งต่างๆ เข้าด้วยกัน เหมือนกำลังต่อจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ เมื่อทุกอย่างเข้าที่เธอกดปุ่ม Run และแล้ว มหัศจรรย์ก็บังเกิด เมาส์บนหน้าจอขยับเองไฟล์ถูกเปิดข้อมูลถูกคัดลอกและวาง จากนั้นอีเมลก็ถูกส่งออกไปโดยอัตโนมัติ อารีเอนหลังพิงเก้าอี้ด้วยรอยยิ้มกว้าง สิ้นเดือนครั้งถัดไปมาถึง แต่ไม่มีภาพของอารีที่ต้องอยู่ทำงานจนดึกอีกต่อไป เธอเดินออกจากออฟฟิศตรงเวลาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ทิ้งผู้ช่วยคนใหม่ของเธอให้จัดการงานที่น่าเบื่อหน่ายต่อไป งานบัญชีไม่ได้เป็นภาระของเธออีกต่อไป แต่มันคืองานที่เธอสามารถควบคุมและจัดการได้อย่างชาญฉลาด อารีได้เวลาและพลังชีวิตของเธอกลับคืนมา ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่จะเปลี่ยนงานซ้ำๆให้เป็นระบบอัตโนมัติ